ภาพกีฬามันๆจากค่ายลูกเสือโรงเรียนอักษรพัทยา เรามาลุ้นกันว่า ลูกเสือตัวน้อยของเรานั้นจะข้ามสิ่งกีดขวางเหล่านี้ไปได้หรือไม่ ไปติดตามชมกันเลย เริ่มกันที่น้องป.1แห่งเสื้อสีฟ้า ครูเต้คว้าเชือกมา ส่งให้น้อง น้องก็จับเชือกไว้ตัดสินใจ กระโดดข้ามไป ผ่านอย่างฉลุย พี่เคอร์ฟิวทรงกลมกระโดดข้ามไปเหมือนจะรอดเก็บทรงไม่อยู่ลงไปซะงั้น โตโยก็เช่นกัน มาดูก่อย่าจะเก็บทรงได้หรือไม่ กระโดดข้ามไปเอาเก็บทรงอยู่ซะอย่างนั้นออโต้ก็แทะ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 หูมาบอกว่าดูนี่ดูพี่เป็นตัวอย่าง ข้ามมาได้เอาย้อนกลับไปซะอย่างนั้นนี่คือตัวอย่างที่ไม่ดี ส่วนพี่เบนซ์ยังไม่ทันจะถึงครึ่งทางเอาขาไปแช่น้ำซะอย่างนั้น นั่นแช่ขาไม่พอหนูขอแช่ตูดด้วย บอกเลยว่างานนี้เปียกยันไข่ และต่อไปเป็นก้าวแห่งป.4/3 กระโดดมาเอา ไม่ผ่านซะอย่างนั้นสงสัยรับน้ำหนักตัวเองไม่ไหว และนี่คือไฮไลท์ของงานน้องเต้แห่งป.5/3 ได้จังหวะแล้วก็ยังไงกระโดดเอา น้ำกระเด็นใส่ครูเอซะอย่างนั้น ตัดภาพมาที่น้องนี่นาป๊าป๊าบอกว่าจับตรงนี้ยังไงก็รอด เอาเชื่อป๊าป๊ายังไงก็รอดไปเลยเอา รอดตรงไหนเนี่ยป๊าป๊า หนูไม่คุยกับป๊าแล้วหนูไปแล้วงอนแล้ว และคนสุดท้ายพี่หมีภูเก็บส่งไม่ค่อยอยู่โอ้โห เรียบร้อยเปียกยันไข่